ในตอนนี้ก็ขอพูดส่วนที่ยังค้างกันอยู่ก่อน แต่ว่าก่อนที่พูดเรื่องอื่นทั้งหมด ตามแนวการปฏิบัติเพื่อกรรมฐานตามที่พระเจ้าทรงตรัสไว้ในภูมิปริกาสูตร ท่านบอกว่าก่อนจะทำอะไรทั้งหมดให้ทุกคนแผ่เมตตาจิตไปในโลกทั้งปวง นั่นก็หมายความว่าในโลกนี้ใครจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เราคิดว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งโลก เราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร นั่นคือเมตตาแล้วก็ที่สองกรุณา เราจะมีความสงสารถ้าไม่เกินวิสัยที่ใครมีทุกข์เราจะช่วยได้เราจะช่วยให้พ้นทุกข์ ถ้าทุกคนทุกคนตั้งใจอย่างนี้อารมณ์ใจจะเป็นสุข ตอนนี้ไปก็ขอแนะนำ ญาณทั้ง จะญาณแปดที่ค้างอยู่ เมื่อวานนี้ก็มาติดอยู่ที่เจโตวิริยญาณอาญาโยมมือลงไม่ต้องไม่ต้องส่งมือนิยมนะที่จะเมื่อยมากเวลามาก นั่งสบายๆคำว่าญาณแปดนั้นในช่วงแรกนี่ขอบอกให้ทราบว่าจะอธิบายเรื่องญาณต่างๆก่อน พอถึงเวลาจะได้อธิบายเรื่องการปฏิบัติมโนยิทธิ คำว่าจุตูปปาติญาณ หมายถึงญาณที่รู้ใจคนอื่น อันนี้มีความสำคัญกับนักปฏิบัติมาก เพราะว่าก่อนที่เราจะรู้ใจคนอื่นเราก็รู้ใจของเราเองเสียก่อน สำหรับใจที่เราจะพึงรู้ในวิสุทธิมรรค ท่านบอกว่ามีลักษณะหกอย่าง แต่ได้ว่าในที่นี้จะขอเอาย่อมาเหลือแค่สามอย่าง ที่หกอย่างของท่านหมายถึงว่าอารมณ์ใจมีจิตสีดำสีดำมากหรือดำจาง แดงมากหรือแดงจางขาวมากหรือขาวจางอย่างนี้เป็นต้น ก็จะเว้นไว้เอาเหลือแต่สีดำสีแดงสีขาว ถ้าอารมณ์ใจสีดำหรือเทาก็แสดงว่าจิตของบุคคลนั้นมีทุกข์ ถ้าอารมณ์ใจสีแดงหมายถึงคนนั้นมีอารมณ์เป็นสุขจากได้สิ่งของเข้ามา ถ้าอารมณ์ใจสีขาวหมายถึงว่าจิตใจเป็นอุเบกขาวางเฉยว่างจากสุขว่างจากทุกข์มีจิตใจสงัดมีอารมณ์สบาย นี่หมายถึงสีของคนธรรมดา ตอนนี้สำหรับท่านพุทธบริษัทที่เคยเจริญมโนยิทธิได้แล้ว ก็จงเอาใจของเรา ทำใจให้ขาวสะอาดเป็นอย่างต่ำ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งแค่ขาวสะอาดนี่มันก็ยังไม่พอ เพราะว่ามันยังไม่ใช่ใจของผู้ทรงฌาน แค่ขาวสะอาดก็ดีแค่แดงก็ดีแค่ดำก็ดี เป็นกำลังใจของปุถุชน ที่ถ้าเป็นกำลังใจของผู้ทรงฌาน มันจะมีเป็นแก้วคลุม รอบๆหัวใจ ถ้าเป็นฌานสี่ก็จะเป็นแก้วใสในใจทั้งดวง ฉะนั้นนักปฏิบัติ ต้องพยายาม จับอารมณ์ของใจขับกิเลสให้ออกจากจิต คำไม่กิเลสตัวนี้ก็คือนิวรณ์ ไม่ให้มันเข้ามายุ่งกับใจให้ใสสะอาดเป็นแก้ว นี่สำหรับนักสมถภาวนา ถ้านักเจริญวิปัสสนาภาวนาก็พยายามขับใจให้แพรวพราวไประยับรอบดวงใจ ถ้ารอบๆบางๆอย่างนี้ถือว่าเป็นจิตเข้าถึงวิปัสสนาญาณเบื้องต้น ยังไม่เป็นพระอริยเจ้า แต่ว่าถ้าจิตใสเป็นแก้วถือว่าอารมณ์เป็นอุเบกขาญาณ อย่างนี้ถือว่า จิตใจของเราเริ่มสะอาดจิตทรงตัว ถ้าจิตใสเป็นแก้วธรรมดาเป็นฌานสี่ เวลานั้นจิตจะมีเฉพาะเอกคตารมณ์กับอุเบกขา คือจิตจะมีอารมณ์เป็นหนึ่ง แล้วก็มีการวางเฉยไม่เนื่องกับอะไรทั้งหมด การรู้จิตใจของเราแบบนี้เป็นประโยชน์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาตื่นขึ้นมาเช้าจะต้องรีบชำระจิตก่อนในนักปฏิบัตินะ อันดับแรกแผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งปวงก่อนคิดว่าเราไม่เป็นศัตรูกับใคร และรายการที่สองได้มีความสงสารตั้งใจคิดว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้ถ้ามีความทุกข์ ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข ถ้านั้นเป็นเศษเกินวิสัยที่เราช่วยไม่ได้เราคิดว่าถ้าโอกาสมีเราจะช่วยอย่างนี้จิตใจก็สะอาด หลังจากนั้นก็ระงับนิวรณ์ห้ารายการคือหนึ่งอารมณ์พอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสำหรับสัมผัสระหว่างเพศ ตอนนี้ต้องตัดทิ้งไปชั่วคราว รายการที่สองอารมณ์ไม่พอใจ รายการที่สามความง่วง รายการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปรายการที่ห้าสงสัยในผลของการปฏิบัติ ทั้งห้ารายการนี้เวลานั้นเราตัดตัดหมด ทำอารมณ์เฉยๆแล้วก็ตั้งใจกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกแล้วภาวนาตามทางภาวนาก็ได้พิจารณาก็ได้ แล้วก็ต่อนนั้นไปก็พยายามสังเกตจิต ถ้าทุกคนสามารถชำระจิตให้ใสสะอาดเป็นแก้วเวลาเช้าทุกวัน จิตของท่านจะมีการทรงตัวในฌาน ต่อไปเมื่อเวลาเช้าตื่นใหม่สามารถชำระเป็นแก้วได้ต่อไปเวลากลางวันทำงานเหนื่อยๆก็ลองสังเกตใจ หยุดจากงานนิดหนึ่งสังเกตจิตทันทีว่าเวลานี้จิตเรามีสีอะไร ถ้ามีจิตสีดำใช้ไม่ได้ เป็นจิตเลว ถ้ามีจิตสีแดงเพราะการยินดีที่วัตถุก็ยังใช้ไม่ได้ติดวัตถุเกินไป ถ้าจิตสีขาวธรรมดาเป็นสีขาวปกติก็ถือใช้ไม่ได้เป็นจิตของปุถุชนเกินไป ถ้าบังเอิญจิตใสสะอาดได้ทุกขณะทุกเวลาที่เราต้องการเราก็ภูมิใจได้ ว่าการทรงสมาธิของเรามีผลถ้าความจริงเวลาทำกลางวันไม่ต้องนั่งขัดสมาธินึกถึงจิตตามธรรมดาธรรมดา แต่นี้เจโตวิริยญาณถ้าทำจิตของเราใสสะอาดถึงที่สุดแบบนี้แล้ว ก็จะพึงทราบว่าถ้าเราต้องการรู้ใจของคนอื่น จงคิดว่าเราจะรู้ได้แค่กำลังใจของเราทรงตัวอยู่ในคุณธรรมอย่างนั้น นั่นหมายความว่าจิตของเราสามารถทรงอยู่ขั้นปฐมฌาน เราก็จะรู้คนอื่นได้แค่ปฐมฌานฌานที่สองรู้ไม่ได้ ถ้าเราได้ที่ฌานสี่ก็รู้คนอื่นได้แค่ฌานสี่เลยกว่านั้นเรารู้ไม่ได้ ถ้าเราเป็นพระอริยะเบื้องต้นก็สามารถรู้แค่ของเรารวมความว่า ถ้าเรารู้ได้แค่ไหนเราได้แค่ไหนรู้เขาได้แค่นั้นถ้าเกินไปไม่เห็น ตอนนี้อยากจะเห็นจริงๆก็จงอย่าใช้กำลังใจของเราโดยเฉพาะ อันดับแรกขับกำลังใจของเราให้ใสสะอาดจริงๆเสียก่อน หลังจากนั้นก็ใช้กำลังของมโนมยิทธิ คืออภิญญา ขึ้นไปเฝ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรง และตัดกำลังใจความรู้สึกอย่างอื่นว่าคนนั้นดีคนนี้เลวคนนั้นได้อย่างนั้นคนนี้ได้อย่างนี้ตัดทิ้งไป ทำกำลังใจเป็นอุเบกขาคือวางเฉย หลังจากนั้นก็ทูลถามพระพุทธเจ้าตรง ว่าบุคคลคนนี้ จะมีกำลังสมาธิขั้นไหน จะมีฌานสมาบัติขั้นไหน จะมีความเป็นพระอริยเจ้าขั้นไหน ขอเห็นใจเขาบุคคลคนนั้นจะขอพระองค์บอกด้วยอย่างนี้เราจะเห็นจิตเขาแจ่มชัดเจนแจ่มใสตามตามคุณธรรมที่เขาทรงอยู่ แล้วก็สามารถจะรู้ได้จากการบอกของท่านว่าเขาทรงอารมณ์ใดไรอยู่ นี่การรู้จิตมีประโยชน์อย่างนี้ถ้าหากว่าท่านทุกคนสามารถได้เจโตปริยญาณ ทำจึงคล่อง พอได้ยินชื่อคนได้ยินชื่อสัตว์จะรู้ได้ทันที ว่าท่านผู้นี้ทรงอารมณ์อยู่ขั้นไหนขั้นปุถุชน คนที่หนาแน่นไปด้วยกิเลส นั่นก็หมายความว่าจิตจะดำธรรมดาจิตจะแดงธรรมดาจิตจะขาวธรรมดา ถ้าท่านผู้ทรงฌาน ถ้าฌานต่ำก็จะมีจิตเป็นแก้วรอบตัวบางๆถ้าหากว่าท่านนี้ได้ฌานชั้นสอง ก็จิตเป็นแก้วลงลึกลงไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากว่าฌานชั้นสามจิตจะเป็นแก้วเกือบทั้งดวงแต่มีการมีแกนนิดหน่อย ถ้าได้ฌานสี่จริงๆจิตจะใสสะอาดเป็นแก้วทั้งหมด ถ้าหากว่าเป็นนักเจริญวิปัสสนาญาณแต่ยังไม่ได้เป็นโสดาบัน รอบๆกำลังจิตจะแพรวพราวบรรยับสวยสดงดงาม ถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วกำลังจิตความแพรวพราวของท่านผู้นั้นจะลึกเข้าไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นพระสีทาคามีความแพรวพราวจะลึกลงไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นพระอนาคามีความแพรวพราวจะลึกเต็มดวงแต่ว่ามีแกนข้างในเล็กน้อยส่วนมากเป็นแกนแดง ถ้าเป็นพระอรหันต์จริงๆจิตใจของท่านผู้นั้นจะแพรวพราวเป็นประกายพรึกและจะขยายเป็นดวงใหญ่ นี่เป็นกำลังใจพระอรหันต์ นี่ถ้าเรารู้เจโตวิญญาณมีคุณประโยชน์อย่างนี้ต่อไปก็เป็นปุพเพนิวาสานุสติญาณ ปุพเพนิวาสานุสติญาณคือการระลึกได้ชาติได้สำหรับจุตูปปา เจโตวิญญาณนั้นถ้าเราขับกำลังใจแบบนี้เราจิตเราก็สะอาด ก้าวไปถึงขั้นฌานโลกี นี่เป็นภริยะตามตามขั้นตามลำดับพอเรารู้ใจมันขับง่ายกิเลส ถ้าได้เจโตวิญญาณเนี่ยขับกิเลสง่าย ต่อไปก็เป็นปุพเพนิวาสานุสติญาณคือการระลึกชาติได้การระลึกชาตินี้ต้องทำให้คล่องเหมือนกัน ให้รู้รู้ได้ทันทีทันใด เห็นคนประเภทนี้เราให้มีความรู้สึกว่าเราเคยเกิดเกิดเป็นคนอันดับนี้บ้างไหม ถ้าเกิดมาแล้วกี่ครั้งเขาดูภาพเท่านั้นภาพนั่นหมายความเป็นตัวบุคคลและมีรูปร่างหน้าตาแบบไหนเราจะรู้ทันที ถ้าเห็นสัตว์ประเภทนี้เราคิดว่าเราเคยเป็นสัตว์ประเภทนี้บ้างไหม ถ้าเคยเกิดขอเห็นภาพนั้น <coughs> อย่างนี้เป็นต้น เห็นคนรวยเราก็อยากจะทราบว่าเราเคยรวยไหมเห็นคนจนเราก็ทราบทราบอยากจะทราบว่าเราเป็นคนจนมาไหม ก็รวมความว่าเราจะทราบได้ทุกอย่าง เมื่อทราบได้แบบนี้ตามกำลังของปุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติ ก็เป็นเหตุให้เราไม่มัวเมาในชีวิต มีความรู้สึกตัวตามความเป็นจริงว่าการเกิดทุกครั้ง บางครั้งก็มีความร่ำรวยมีความสุขในทรัพย์สมบัติ แต่ว่าความทุกข์ในความเป็นอยู่ของคนเหมือนกันหมด คือมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความแก่ขึ้นมาทุกวันในท่ามกลาง ขณะที่ทรงตัวอยู่ก็มีการป่วยไข้ไม่สบายมันก็ทุกข์ ถ้ามีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจมีความปรารถนาไม่ค่อยจะสมหวังมีความตายในที่สุดเหมือนกันหมด เกิดเป็นคนจนก็แก่ก็ป่วยก็พลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ตาย เกิดเป็นคนรวยก็รู้จักแก่รู้จักป่วยพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็ตาย มีฐานะใหญ่ก็เหมือนกันมีฐานะเล็กก็เหมือนกัน รวมความเราก็จะมองเห็นว่าการเกิดการตายเป็นของไร้ประโยชน์มันเต็มไปด้วยความทุกข์ ชาตินี้เราเกิดเป็นคนเราก็ทุกข์ ถ้าชาติหน้าเราไปเกิดเป็นคนอย่างนี้เราก็ทุกข์อีกทุกข์แล้วมันก็ตาย ตอนนอกจากการเกิดเป็นคนเราก็ต้องใช้ปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติถอยหลัง ว่าก่อนที่เราจะมาเกิดครั้งนี้เราเคยเกิดเป็นสัตว์นรกบ้างไหม เคยเกิดขุมไหนบ้างขุมละกี่ครั้งขอดูภาพ อย่างนี้จะเห็นชัด แล้วต่อไปถ้าเห็นอย่างนั้นแล้วก็ขอดูภาพต่อไปว่าก่อนที่จะลงนรกนี่เป็นการดูถอยหลังเราเอง เราเกิดเป็นคนมีฐานะเป็นยังไงทำบาปประเภทไหนบ้างจึงได้ลงนรกขุมนี้ ภาพนั้นก็จะปรากฏมันไม่ใช่ภาพประเภทเขียนที่ข้างฝานะ เป็นการแสดงออกอย่างจริงจังในภาพนั้นขณะที่เราเสวยทุกขเวทนา ถ้าเป็นถ้าสามารถทำอย่างนี้ได้เราก็จะมีความสุขใจอยู่จุดหนึ่งคิดว่าขึ้นชื่อว่าความชั่วประเภทนี้ ที่ทำให้เราต้องตกนรกเราจะไม่ปฏิบัติต่อไปอีก เราจะปฏิบัติเฉพาะจุดของความดี หลังจากนั้นเราก็เดินหน้าต่อไปถอยหลังเข้าไปอีกว่านอกจากเราจะตกนรกแล้วเราเคยเกิดบนสวรรค์บ้างไหม เคยเกิดเป็นเทวดาชั้นไหนบ้างเคยเกิดเป็นนางฟ้าชั้นไหนบ้างเคยเกิดเป็นพรหมบ้างไหม อย่างนี้ภาพเก่าๆของเราจะก็จะปรากฏเคยเกิดเป็นผู้หญิงเคยเกิดเป็นนางฟ้าบ้างผู้ชายเคยเกิดเป็นเทวดาบ้าง ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเคยเกิดเป็นพรหมบ้าง เราก็ถอยหลังไปดูกฎของกรรมความดี ว่าก่อนที่จะมาเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นนางฟ้าเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมนี่เราทำความดีอะไรไว้ ไอ้ความดีประเภทนั้นยังส่งผลให้เรามีความสุขเมื่อเราถอยหลังเข้าไปทราบตามนี้แล้วอารมณ์ใจก็จะไปสุขก็คิดว่า ขึ้นชื่อว่าสวรรค์มีความสุขเราต้องการ ขึ้นว่าส่วนพรหมโลกมีความสุขเราต้องการถึงแม้ว่าจะเป็นความสุขชั่วคราว สวรรค์ก็ดีพรหมโลกก็ดีมีความสุขชั่วคราวถ้าหมดบุญวาสนาบารมีเรากลับมาทุกข์ใหม่ อย่างน้อยที่สุดเราก็พักทุกข์ชั่วคราว แต่ดินแดนที่มีความสุขจริงๆมีที่ไหน มีความสุขแล้วไม่ทุกข์ต่อไปนั่นคือนิพพาน ในเมื่อเรารู้การเวียนว่ายตายเกิดอันเดินด้านปุพเพนิวาสานุญาณการเกิดเป็นคนมันเป็นของไม่แน่ บางครั้งก็พลัดลงอบายภูมิเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างเป็นคนมีความทุกข์บ้าง บางครั้งได้สายบุญบารมีของเรามีความดีเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้าง ในเมื่อเห็นการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะนับชาติไม่ถ้วนอย่างนี้เราก็เบื่อ ถ้าเบื่อในร่างกายเบื่อในความเกิดนั่นก็หมายความว่าถ้าตายจากความเป็นคนเป็นปัจจัยเกิดนิพพาน อันนี้อันได้กำลังปุพเพนิวาสานุญาณระลึกชาตินะเขาทุกคนทำให้คล่อง ตอนนี้ไปก็ถึงเวลาที่จะแนะนำการเจริญกรรมฐาน ในด้านของมโนมยิทธิ คำว่ามโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ นั่นก็หมายความว่าเราใช้กำลังใจฤทธิ์แปลเป็นฤทธิ์ คือเราจะไปได้เฉพาะใจมโนยิทธินี่ อันดับแรกทุกคนปฏิบัติจะต้องได้ทิพยญาณก่อน หลังจากนั้นครูก็จะแนะนำให้พิธีปฏิบัติให้ไปพระจุฬามณีเจดีย์สถาน พอเคลื่อนไปได้อย่างนี้ถือว่าเป็นวิทิพยญาณของอภิญญา จากพระจุฬามณีเจดีย์สถานแล้วถ้ามีกำลังใจพอก็จะแนะนำให้ไปรู้จักนิพพาน คือเป็นการเปลื้องความสงสัยที่พระเจ้าทรงตรัส ว่าคนเกิดมาแล้วตายแล้วมีสภาพไม่สูญเกิดไป เกิดมาแล้วตายจากความเป็นคนถ้ามีจิตมีเศร้าหมองไปสู่อบายภูมิมีนรกเป็นต้น ถ้าจิตผ่องใสในด้านด้านของกุศลก็ไปสู่สุคติมีสวรรค์เป็นต้น เป็นการพิสูจน์ และเฉพาะมโนยิทธินี่เราจะได้ญาณแปดอย่างถ้าทำให้คล่องคือหนึ่งทิพย์จักขุญาณ เห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการที่ตาเนื้อไม่เห็น รายการที่สองจุตูปปาติญาณ รู้จากการเกิดและการตายของคนและสัตว์ เห็นหน้าคนเห็นหน้าสัตว์ เราจะทราบได้ทันทีว่าคนคนนี้สัตว์ตัวนี้ก่อนจะเกิดเป็นมนุษย์มาจากไหนมาจากสวรรค์หรือมาจากพรหมมาจากนรกเปรตเราทราบได้ พอได้ยินชื่อคนตาย เราจะทราบได้ทันทีว่าเขาพวกนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ถ้าบังเอิญญาติของเราตายพวกของเราตายเราต้องการจะทราบก็ติดตามเขาไปเลย รู้ข่าวว่าตายเขาเวลานี้เขาอยู่ที่ไหนเราไปหาเขาเลย เขามีความสุขหรือมีความทุกข์เราจะรู้เขาต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างเราจะทราบเขาจะบอกเราให้ แล้วก็ทำตามนั้นถ้าก็มีความทุกข์อยู่จะก็จะมีความสุข ต่อไปก็เจโตปริยญาณคือรู้จิตใจคนอื่นและรู้ใจเราเองด้วย ต่อไปก็เป็นปุพเพนิวาสานุญาณระลึกชาติได้ ต่อไปก็เป็น อาตีตังทยานให้แก่ในอดีตถึงการข้างหน้าว่าจะเป็นยังไง อนาคตังทยานให้การในอนาคตอดีตที่แล้วมาอนาคตังทยานให้แก่การข้างหน้า ระยะถาปัจจุบันตังทยานรู้ว่าเวลานี้ใครอยู่ที่ไหนมีความสุขหรือความทุกข์ ยะถากมุตายานรู้จักว่าอะไรเป็นเหตุของความสุขอะไรเป็นเหตุของความทุกข์ ขอพูดย่อๆต่อไปก็เป็นวิธีปฏิบัติ การปฏิบัติที่มีผลตามนี้อันดับแรกของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน อันดับแรกนะ ให้กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า หายใจออกให้รู้อยู่หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ แต่ว่าการรู้ลมหายใจเข้าใจออกที่ถ้าบังเอิญลมหายใจเบาเกินไปก็อย่าเร่งรัดให้หนัก เพราะถ้าไปเร่งรัดร่างกายจะเหนื่อยปล่อยไป ลมหายใจจะแรงและลมหายใจจะเบาถือว่าเป็นเรื่องของลมหายใจ เราไม่บังคับลมหายใจเรามีหน้าที่อย่างเดียวเอาจิตเข้าไปรับทราบ ว่าเวลานี้ให้ใจเข้าหรือเวลานี้ให้ใจออก แล้วในช่วงนั้นต่อไปก็มีภาวนาควบคู่กันไปใช้คำภาวนาสี่คำคือนะมะพะทะ เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะ เวลาให้ใจออกนึกตามพะทะ เรียกว่าอย่าอย่ารีบเกินอย่าเร่งเกินไปจะเหนื่อยนะปล่อยไปตามสบายสบาย ร่างกายให้ใจเร็วให้ใจช้าเป็นเรื่องของร่างกาย อย่าลืมว่าเวลาให้ใจเข้านึกตามว่านะมะนึกให้ใจออกนึกตามว่าพะทะ แต่นี้การที่จะฝึกอย่างนี้อันดับแรกจะต้องได้ทิพยญาณก่อน การภาวนานี่เวลาฝึกจริงๆครูผู้แนะนำเขาให้ภาวนาประมาณสิบนาที ในช่วงเวลาที่ภาวนาสิบนาทีเนี่ยขบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน เวลานั้นจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นอันขาด เพราะว่าถ้าไปอยากรู้อยากเห็นเข้าจิตจะฟุ้งซ่าน ขณะที่ภาวนานั้นจิตยังไม่เป็นทิพย์ <coughs> จิตจะมีความเป็นทิพย์ต่อเมื่อคนเข้าเขาแนะนำด้านวิปัสสนาญาณ ต้องรอตอนหลัง ต่อไปเมื่อภาวนาประมาณสิบนาทีแล้วก็จะมีคนเข้าไปนั่งกลางวงบ้าง เมื่อคนเข้าไปนั่งข้างหน้าบ้างแต่คนน้อยนั่งข้างหน้าวงคนมากนั่งกลางวง ขณะที่คนเขาไปนั่งกลางวงให้ทราบว่าคนนั้นเขาจะเข้าไปแนะนำตอนนั้นขบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่รับปฏิบัติ ให้หยุดภาวนาทันทีเลิกภาวนาไปเลย ภาวนาก็ไม่ภาวนา การรู้ลมหายใจเขาออกก็ทิ้ง ปล่อยใจตามสบาย แต่ว่าตั้งใจฟังเสียงของผู้แนะนำผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการตัดกิเลส ขณะที่ตั้งใจฟังเสียงของผู้แนะนำเวลานั้นจิตจะห่างจากกิเลสทีละน้อยละน้อย ในที่สุดจิตจะขาดตอนจากกิเลส คือจิตใจไม่นึกถึงความโลภไม่นึกถึงความโกรธไม่นึกถึงความหลง จิตใจตั้งใจฟังคำแนะนำของผู้นั้นแล้วนึกตามไปด้วยอย่างนี้จิตจะว่างจากกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ก็เริ่มเป็นทิพย์ คำว่าทิพย์คุยานเขาญาติโยมพุทธบริษัทอย่าลืมว่า ไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์ คำว่าญาณนี่แปลว่ารู้ ถ้าแปลเต็มศัพท์แปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ให้เชื่อความรู้สึกของใจ พอครูผู้ปฏิบัติเขาเห็นว่าจิตใจเริ่มสะอาดความเป็นทิพย์เริ่มเกิด เขาก็จะหยุดแนะนำ เขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง อย่าลืมว่าเขาถามถึงความรู้สึกญาติโยมทุกบุคคลเหมือนกันใช้ความรู้สึกเป็นสำคัญเพราะใจเป็นทิพย์ แต่เวลานั้นมีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีอย่าสงสัยคือไม่ต้องกลัวผิด ความรู้สึกครั้งแรกนี่ถูกต้อง ให้ตอบทันทีว่ามี ถ้าก็ถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงก็ตอบว่าเป็นผู้หญิงมีความรู้สึกว่าเป็นผู้ชายก็ตอบว่าเป็นผู้ชาย เขาถามว่าท่านผู้นั้นแต่งตัวสีอะไรเขาจะซ้อมกำลังใจ ถ้าเราก็บอกลักษณะการแต่งตัวสีสันวรรณะแก่เขา ทีนี้ความเป็นทิพย์บรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่ได้กันนี่จะไม่สม่ำเสมอกัน บางคนจิตสะอาดน้อยบางคนจิตสะอาดปานกลางบางคนจิตสะอาดสูงสุด ถ้าเวลานั้นจิตสะอาดน้อย จะมีแต่ความรู้สึกทางใจจิตจะไม่เห็นภาพ ถ้าจิตสะอาดปานกลางที่อาจจะกิเลสนะ ปานกลาง จิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนแจ่มใส ถ้ามีจิตสะอาดสูงสุดจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก ทั้งนี้ก็ขึ้นกับกำลังใจของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทแต่ทุกคนค่อยเชื่อความรู้สึกของจิตเป็นสำคัญ เมื่อญาติโยมตอบอาการทั้งสามอย่างเขาได้แล้วหลังจากนั้นครูก็จะแนะนำให้ไปพระจุฬามณีเจดีย์สถาน ซึ่งตั้งอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นสถานที่นมัสการของเทวดาและพรหมทั้งหมด ที่ตรงนั้นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจะพบพระพุทธเจ้า จะพบพระอรหันต์เทวดาและพรหมมากมาย เมื่อเขานำเป็นมาตรการพอสมควรแล้วถ้ากำลังใจยังสะอาดยังดีต่อไปมีความเข้มแข็งต่อไป เขาก็จะพาไปรู้จักนิพพานนี่สำหรับผู้ใหม่นะ สำหรับญาติโยมเก่าๆค่อยตัดสินใจตามนี้ให้เห็นอริยสัจคือหนึ่งทุกข์ ว่าการเกิดมาในโลกนี้มันเต็มด้วยความทุกข์ไม่มีความสุข ทุกข์จะมีขึ้นมาได้เพราะอาศัยร่างกายอย่างเดียว คือความหิวจะมีได้ความหิวมันทุกข์เพราะมีร่างกาย ความหนาวเกินไปร้อนเกินไปจะมีได้เพราะร่างกาย ความป่วยไข้ไม่สบายจะมีได้เพราะร่างกาย ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจจะมีได้เพราะร่างกายความตายจะเกิดขึ้นเพราะมีร่างกาย คือในเมื่อเรามีร่างกายอย่างนี้มันก็มีทุกข์ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเตสังวูปสโมสุโข ซึ่งนั่นแปลว่าการเข้าไปสงบกายนั่นชื่อว่าเป็นสุข ถ้าเราต้องการมีความความสุขจริงๆแล้วคือเราก็เป็นคนไม่มีร่างกาย คือไม่มีความไม่มีร่างกายเป็นคน ไม่มีร่างกายเป็นสัตว์ไม่มีร่างกายเป็นเทวดาและนางฟ้าไม่มีร่างกายเป็นเป็นพรหม เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน หลังจากนั้นขอทุกคนจับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสตามกำลัง เอาจิตใจไปตั้งไว้ที่นิพพานคอยครูผู้แนะนำ เวลาที่ครูมาซักซ้อมแนะนำอย่างนี้จะมีความผ่องใสมากมีการคล่องตัวอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน ตอนนี้ไปขอญาติโยมทุกคนหันหน้าไปทางพระพุทธรูปตั้งใจเพื่อสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐาน